ทำไมลดน้ำหนักแล้วหน้าอกถึงหาย ก่อนจะไปฟังนะคะ ฝากกดหัวใจให้ป้ากุ้งด้วยนะคะ ลดน้ำหนักแล้วนมหายนั่นเป็นเพราะว่า ตรงบริเวณหน้าอกของผู้หญิงนะคะ มีปริมาณไขมันค่อนข้างเยอะ คนที่มีไขมันสะสมเยอะ หน้าอกจะใหญ่ และในทางกลับกันเมื่อเราลดไขมันลง บริเวณหน้าอกก็จะลดลงด้วยทำให้หน้าอกของเราจะเล็กลงเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะการที่เราลดไขมัน ไขมันก็จะลดให้เราทุกส่วนนะคะ หน้าอกที่เหลืออยู่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งจะเป็นหน้าอกของเราจริงๆนะคะ ภูมิใจได้เลยนะคะ ผู้หญิงทุกคนที่ลดไขมันลงมาแล้วนะคะ ไม่ต้องรู้สึกเสียใจนะคะว่าเมื่อเราลดไขมันลงนะคะ หน้าอกของเราเล็กลง นั่นแสดงว่าหน้าอกของเราที่เหลืออยู่เป็นหน้าอกของเราจริงๆนะคะ แล้วก็จะไม่หย่อนไม่ยานด้วยนะคะ จะเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อนะคะ ให้ผู้หญิงทุกคนภูมิใจนะคะ ที่เราลดไขมันได้นะคะ แต่ไม่ต้องไปเสียใจนะคะ ว่าหน้าอกของเราเล็กลงนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเพจครูซีออนไลน์เทรนนิ่งด้วยนะคะ